สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ Hello 大家好 ขออนุญาตพูดไทยกับกวางตุ้งแล้วก็ภาษาอีสานนำเด้อจ้า วันนี้จะมาทำกล้วยทอดจ้ะ กล้วยหอมทอด จะมาทำกล้วยหอมทอด จะทำแค่ลูกเดียวพอกิน ทำแค่พอกินก็ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาปอกเปลือก แล้วก็ทีนี้เราก็บี้กล้วยก่อนจ้ะ กล้วยสุกกำลังพอดีนะคะ 今日嚟整呢個炸香蕉俾大家睇啊，好簡單㗎，好簡單㗎。ก็จะวิธีทำก็ง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ เราจะมาบี้กล้วยก่อนจ้ะ บี้กล้วยก่อนนะคะ บี้กล้วยก่อนจ้า บี้ก่อนนะคะ บี้ไม่ต้องแหลกมาก เราบี้พอให้มันแตกก็พอละ 壓一壓佢啲香蕉嚇，唔使壓得咁溶噶啦，壓一次就 OK 噶啦。เราบี้ไปครั้งเดียวก็พอแล้วนะคะ เราไม่ต้องบี้ให้มันละเอียดมากนะคะ 唔使壓得佢溶到咁緊要嘅，壓一次就得噶啦。เราจะทำแค่ลูกเดียวนะคะ แค่นี้เองจ้ะ บี้แล้วนะคะ บี้กล้วยแล้วนะคะ กล้วยหอมบี้นะคะ ทีนี้เราจะมาผสมแป้งกันจ้า วิธีผสมแป้งก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะ ผสมแป้งก็จะมี แป้งชุบกล้วยแขก เราจะใส่แป้งชุบกล้วยแขกนะคะ เราใส่ไม่หมดนะคะ ประมาณนี้ใส่ประมาณสักครึ่งหนึ่งพอ เพราะว่าทำกล้วยแค่ลูกเดียว 呢度係炸椒粉啊，落呢個泰國炸椒粉啊。你如果買唔到泰國啲炸椒粉咧，可以去印尼鋪頭嗰度，印尼鋪頭嗰度有得賣噶啦，炸椒嗰啲粉就有噶啦。โอเคจ้ะ เรามาผสมกันเลยจ้ะ ใส่หมดไปเลยก็ได้ เพราะมีนิดเดียวไม่เยอะ ใส่หมดไปหนึ่งซองจ้ะ เพราะว่ามีนิดเดียว 咁啊落晒佢啊，一包啊，因為好少嘅啫，好少。ทีนี้เรามาใส่แป้งข้าวเจ้า 落啲寫住米粉，落啲米粉落去啊。ใส่แป้งข้าวเจ้าเข้าไปจ้ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าประมาณครึ่งถ้วยพอ 落大概半碗度啦。
โอเค ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ใส่ประมาณครึ่งถ้วยพอ เพราะมีกล้วยแค่ลูกเดียวเอง แล้วก็เราจะใส่น้ำตาล 咁啊落啲糖落去啦。做法好簡單。สูตรนี้จะไม่ใส่กะทินะคะ จะไม่ใส่กะทิ ทีนี้เราใส่น้ำตาลทราย 落啲砂糖落去，可以試味嘅 เราสามารถชิมได้ ผสมแป้งแล้วสามารถชิมได้นะคะว่ามันหวานพอดีไหม ใส่ไป 6 ช้อนก่อน ตามด้วยเกลือนิดหน่อย 落少少鹽落去啦 ใส่เกลือไปนิดนึง ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ คนให้เข้ากันก่อนจ้ะ 撈埋一齊先นะ ทีนี้เราจะใส่น้ำโซดา 咁啊落啲蘇打水，蘇打雪凍咗之後先落啊。น้ำโซดาก็จะแช่เย็นซะก่อนนะคะ แช่เย็นซะก่อนถึงเอาใส่ลงไปนะคะ น้ำโซดาแช่เย็นจ้ะ แล้ว雪凍咗呢個蘇打水啊，放落去啊。唔使落晒㗎，要溝要溝都佢杰杰地就得㗎啦。เราใส่ให้มันออกเหนียวๆ เราไม่ใส่หมดกระป๋องนะคะ ใส่ให้มันออกเหนียวๆ ความเหนียวพอดีพอดีจ้ะ ความเหนียวพอดีพอดีนะคะ เราจะใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่จ้ะ ค่อยๆเทนะคะ โอเค ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้พอดีแล้วเนี่ย ประมาณนี้เนี่ย เหนียวประมาณนี้โอเคละ ทีนี้เราก็ใส่กล้วยหอมเข้าไปจ้ะ สามารถชิมได้ว่ามันหวานพอหรือเปล่า สามารถเอานิ้วเนี่ย จิ้ม可以試味啊，睇你甜夠唔夠啊，可以試一試。หวานพอดีแล้วจ้ะ ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ ใส่กล้วยเข้าไปจ้ะ 咁啊落啲香蕉落去啦，咁啊撈一撈啊佢。ทีนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ กับกล้วยหอม คนให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เราจะไปทอดละ ทีเนี้ยโซดาเนี่ยน้ำโซดาใส่ไม่หมด ใส่พอมันออกเหนียวๆพอดีก็โอเคแล้วจ้ะ ทีนี้เราจะเอามาทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทอดจ้ะ โอเค เริ่มทอดกันเลยจ้ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ อย่าไฟแรงนะคะ 開火咁落啲油少少油落去，細火啊，唔好太大啊。ไฟก็ไฟอ่อนนะคะ อย่าไฟแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้จ้ะ ค่อยๆใส่น้ำมันเข้าไปทีละน้อยละน้อย ค่อยๆทอดทีละชิ้นละชิ้น ใส่น้ำมันไปน้อยๆจ้ะ ใส่ทีละน้อยนะคะ น้ำมันนะคะ ค่อยๆทอดจ้ะ ใช้กระทะแบนจะดีที่สุดนะคะ ใช้กระทะแบนนะคะ 咁啊煎 pan 最好噶啦，大家用煎 pan 嚟煎啊 OK 噶啦。เราใส่กระทะแบนเนี่ย มันจะไม่ติดกระทะนะคะนะวิธีการทำง่ายๆจะทำกินเล่นๆ เป็นอาหารว่าง ทีนี้เราก็ใส่เข้าไป จะประมาณนี้แหละ ค่อยๆทอดนะคะ ค่อยๆทอดจ้าไฟอ่อนๆนะคะไฟอ่อนๆจ้า กล้วยชิ้นหนึ่งก็สามารถทำกินได้เยอะแล้วได้หลายแผ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทอดให้ออกเหลืองๆเลยจ้ะ จิ้น都可以有啲金黃啊，就 OK 噶啦。ทอดให้ออกเหลืองๆเลยจ้า เรามาดูว่าได้ยัง ยังไม่ได้นะคะ อย่าเพิ่งกลับนะคะ รอให้เหลืองก่อนแล้วค่อยกลับทีเดียวนะคะ สามารถดูได้นะคะ ดูได้จ้า เนี่ยมันยังเหลืองไม่พอ ยังเหลืองไม่พอ ให้เหลืองอีกนิดนึง กลับไปกลับมาก็โอเคแล้วจ้ะแล้วพลิกอีกด้านหนึ่ง โอเค อย่าถ้ายังไม่พอเหลืองยังไม่พอนะคะ สามารถพลิกไปพลิกมาได้จะเอาให้เหลืองเอาให้พอใจเลยนะคะ เอาให้เหลืองแบบสวยงามเอาให้พอใจเลยจ้า ชอบแบบไหนก็ชอบแบบกรอบๆนะคะ ก็ใส่แบบเหลืองๆก็จะทอดแบบเหลืองๆไปเลยนะคะ จะทอดออกเหลืองๆเลยจ้ะ เหลืองๆเอาให้เหลืองๆไปเลยนะคะ 煎幾塊俾大家睇啊！一陣就試味，俾大家睇啊，睇咩味道。เดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูจ้ะ ทอดก่อนนะคะ พลิกไปพลิกมาจ้ะ เนี่ยเหลืองสวยงามมากเลย น้ำมันไม่พอสามารถเติมน้ำมันได้จ้า แล้วค่อยๆทอดนะคะ น้ำมันทีละน้อยละน้อย 啲油慢慢加啊，唔夠油慢慢加落去，少少少少咁樣煎啊，煎到佢一金黃咧，佢就會脆啲嘅。เอาให้กรอบๆเลยจ้า พลิกไปพลิกมานะคะ ยังไม่ได้ที่เลยจ้ะ มันยังออกขาวๆอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้มันกรอบกว่านี้ก่อน 慢慢煎啊，細細火，ไฟอ่อนๆ นะคะ ทอดต้องไฟอ่อนๆ นะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ไหม้แล้วไม่สวยงามนะคะ ไม่น่ากิน นี่กำลังดีนี่ ขนาดนี้กำลังดีจ้ะเนี่ย ขนาดเนี้ย ขนาดนี้โอเคแล้วเนี่ย เหลืองขนาดนี้กำลังพอดี 煎咗佢金黃咁樣先至得㗎。เราสามารถดูด้านล่างได้มันเหลืองพอหรือยัง ทอดอีกนิดนึง โอเค ตักขึ้นได้ โอเคแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ โอเคแล้วนะคะ ทีนี้ก็น้ำมันนะ ไม่มีน้ำมันแล้ว ทีนี้ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ โอเค ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ ใส่แป้งเข้าไป โอเค ค่อยๆ ทอดนะคะ ใจร้อนไม่ได้นะคะ สวยงามมากเลยจ้า 好靚啊 大家 ถ้าเกิดว่าใครอยากกินอร่อยก็สามารถใส่งาเข้าไปได้นะคะ ใส่งาเข้าไปได้ยิ่งจะทำให้หอมกว่านี้นะคะ 如果大家鍾意芝麻可以落啲芝麻落去可以煎啊。 กลิ่นหอมมากเลยจ้า 好香啊，聞到好香啊 กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ ค่อยๆ ทอดนะคะ <coughs> สวยงามมากเลยเนี่ย มันจะกรอบ มันจะกรอบนะ 好脆啊，好脆啊，煎出嚟好脆嘅啊。ค่อยๆ ทอดจ้ะ พลิกอีกด้านหนึ่ง โอเค เดี๋ยวจะชิมให้ดูจ้าว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ทอดให้หมดก่อน ทอดอีกประมาณสักสามชิ้น 煎大概呢個兩三塊到啦嚇，仲有三塊嘅，ยังเหลือประมาณสักสามชิ้นได้ ทอดให้หมดเลยจ้ะ โอเค ยังไม่ได้ที่นะคะ ยังไม่ได้ที่ ยังเหลืองไม่ได้ที่ มันจะเป็นแผ่น มันจะเป็นแผ่นแบบไม่แตกเลยนะคะ กลับอีกด้านนึงตอนด้านนี้ยังขาวอยู่โอ้ยสวยงามมากเลยโอ้แรงอ่ะโอ้แรงนะด้านนี้สวยงามมากเลยจ้ะ ก็ทอดอีกด้านหนึ่งมันออกขาวๆนะคะทอดอีกด้านหนึ่งให้มันออกสีเหลืองๆก่อน เนี่ย ทอดออกมาแป้งกรอบมากเลยจ้ะแป้งกรอบนะคะเนี่ยลืมที่จริงแล้วลืมใส่ งาเข้าไปด้วยถ้าใส่งาเข้าไปด้วยยิ่งอร่อยจ้ะ โอเคทอดไปเรื่อยๆจ้ะ 反轉另來一邊โอเค โอเคชิ้นนี้ได้แล้วจ้ะ โอเคนะคะ ชิ้นแรกสวยกว่านะคะชิ้นแรกนะคะ มาทอดอีกจ้า ใส่น้ำมันเข้าไป โอเคยังเหลืออีก2ชิ้นจ้ะ ทอดอีก2ชิ้นทอดให้หมดไปเลยจ้าเพราะไม่กี่ชิ้นเอง โอเค ยังเหลืออีก2ชิ้นนะคะ เจอเหลืองไฟอ่ะจะเอาเหลืองไฟเหลืออีก2ชิ้นจ้ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ ทอดหมดซะก่อนเดี๋ยวจะชิมให้ดู สวยงามมากเลยจ้ามาดูนะคะ กรอบนอกนุ่มในจ้า กลิ่นหอมมากเลยอ่ะกลิ่นหอมเหมือนกล้วยทอด เอาพลิกอีกด้านหนึ่งโอเค ค่อยๆทอดจ้ะ เดี๋ยวจะทอดอีกชิ้นหนึ่งให้ดูนะคะ咁啊，再煎多一塊俾大家睇就算啦嚇。กล้วยหนึ่งลูกทำได้ตั้งหลายแผ่นจ้ะ ทำชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ โอเคยังไม่ได้ที่จ้ะ可以整細嚿啲都得㗎嚇，整細細嚿咧。
กรอบนอกนุ่มใน หอมมากเลย หอมเหมือนกล้วยทอด อ่ะ พลิกอีกด้านหนึ่ง โอ้ สวยงามมากเลย โอ้โห แรง โหแรง โหแรง ด้านนี้สวยงามมากเลยจ้ะ โอเค ตักใส่จาน ใส่จานได้เลย ทอดอีกชิ้นหนึ่งจ้ะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ 我煎多多塊俾大家睇啊，辣子啊，辣子，จะทอดชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นสุดท้ายจ้ะ โอเค ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายจ้า 呢個煎辣子俾大家睇下。กล้วยหนึ่งลูก กล้วยหอมหนึ่งลูก สามารถทำได้ตั้งหลายแผ่นเนี่ย สวยงามมากเลย 煎出嚟好靚啊，大家。เดี๋ยวจะชิมให้ดูชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวชิ้นแรกที่ทำเนี่ย เดี๋ยวจะชิมให้ดูจ้ะ เนี่ยกรอบนะ มันจะกรอบนะ 好脆啊，大家煎出嚟啦，好脆㗎，佢又唔腍嘅。กลับอีกด้านหนึ่ง โอเค สวยงามจ้ะ สวยงามจ้า จะได้ที่แล้วจ้ะ โอเคจ้า 呢個辣子啊，整俾大家辣子俾大家睇。整咗一隻香蕉，整咗四塊。大家如果覺得大塊得滯咧，可以煎啊細細細地啊。ถ้าเกิดว่าชิ้นใหญ่ไปสามารถทำชิ้นเล็กๆกว่านี้ได้นะคะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวจะชิมให้ดูจ้ะ พลิกไปพลิกมาก่อนนะคะ โอ้ สวยงาม โหแรงอะ โหแรงอะ สวยงามมากเลยจ้ะ โอเค ชิ้นนี้ก็โอเคแล้วนะคะ โอเคแล้วจ้ะ นี่ชิ้นสุดท้าย โอเค ทีนี้จะมาชิมให้ดูแล้วจ้ะ ได้แล้วนะคะ สี่ชิ้นนะคะ เราจะมาชิมให้ดูจ้ะ ชิมให้ดูก่อนนะคะ นี่ชิ้นแรกที่ทอดนะคะ ชิ้นแรกเนี่ยบีออกมาอย่างนี้นะคะ ชิมจ้ะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆ เลย อร่อยจ้า มีเนื้อกล้วยด้วย อร่อยมาก อร่อย กรอบ กรอบอร่อย กรอบอร่อยเหมือนกล้วยทอดเลย เหมือนมากเลย เหมือนกล้วยทอดมากเลย กรอบคล้ายๆ ที่เขาทำกล้วยแขกกล้วยทอดอะ สาวชิมนะสายคะ นี่อร่อยมากเลยจ้า ลองดูนะคะ สูตรนี้ก็ใช้ได้จ้า ไม่ผิดหวังจ้ะ โอเคจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย